โอเค เราจะมารีวิวเครื่องสำอางที่เราซื้อมานะคะทุกคน อันนี้เซอร์ไพรส์มากแบบทุกคน มันเป็นตะกร้าหนึ่งแถมหนึ่งแถมห้ากล้องได้หกปะแต่ว่าเขาบอกว่าได้ ห้าชิ้นได้ห้าแท่งอะทุกคนหนึ่งแถมห้าเออก็เป็นหกแหละเนี่ย หกแท่งนะทุกคนแบบราคาน่ารักมากทุกคน หกแท่งประมาณยี่สิบกว่าบาทเออถ้าจะไม่ผิดนะอายไลเนอร์นะคะทุกคนนี่เราจะลองมาเปิดให้ดูกัน ว้าว เราจะมาดูเส้น นี่ ว้าว อุ้ย เส้นแบบบางชอบมากทุกคนเขียนใต้ตาคือได้เลิศอะ ชอบแล้วทุกคนสีดำ ยกคะแนนเต็มสิบเลยทุกคนเราจะลองด้วยน้ำนะคะ โอ้ <laughs> เห็นไหม ว้าว อุ้ย ติดทนเกินไปไหมโอ้ทุกคนนะคะอันนี้ขูดนะ คือต้องขูดโอ้ยเจ็บ แต่ว่าถ้าถูนี่คือไม่ออกนะคะทุกคนอันนี้อันนี้อันนี้คือขูดอันนี้คือถู ไม่ออกนะคะทุกคนสุดยอดกันน้ำมากสงกรานต์เจอกันไม่ต้องจะสงกรานต์หรอกเดี๋ยวคริสต์มาสนี่ก็จะแต่งแล้วโอเคเราก็สั่งอันนี้มาด้วยนะคะทุกคนอันนี้ใหญ่มาก ชิ้นละสิบกว่าบาทด้วยแหละแล้วใหญ่จริง โอ้ยทุกคนดูฟองนุ่มมากคือใหญ่มากนะคะ สิบกว่าบาทอืมเลิศเลิศเลิศปอกปอกเองเลย นี่ไม่ได้ใช้น้องแน่นอนต่อไปลิปนะคะทุกคน อันนี้แบบแท่งละสามสิบบาทนะคะทุกคน แต่ว่าแบรนด์นี้เขาขายดีมากเราไปกดนี่คือมันเหลือแค่สีนี้สีสุดท้ายแล้วนะทุกคนแต่เราไปกดก็เลย รีบสั่งมาเลยทุกคนสิบสองสิบสองอืม มันจะเป็นลิปกลอสนะคะทุกคน ตื่นเต้นตื่นเต้น ว้าว มาเปิดข้างในกัน วิรสเลิศเลิศนะ ว้าว อืม น้องมีความหอมหอม น้องเป็นแบบสีส้มๆไม่ได้เข้มขนาดนั้นนะคะอ่ะ <laughs> นี่ค่ะ อืม ใช้ everyday look คือแบบสุดยอดได้ ธรรมชาติอยากทาไปโรงเรียนอืม สีอ่อนๆนะทุกคน อืมจะเป็นธรรมชาติมากทุกคน สวยชอบนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นเบอร์ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง อืม โอเค ต่อไปนะคะ ต่อไปคือ secret ของเราอืมสั่ง อันนี้เขาเรียกว่า palette นะคะทุกคน palette หนังสือ อันนี้ร้อยเก้าสิบ น้องกระเด็นเลย ว้าว นี่ เป็นไง เลิศมาก คือเราชอบสีม่วงนะคะทุกคนก็เลยมี palette นี้เป็นสีม่วงแล้วก็คือคนอยากได้ตอนแรกที่เราดูคือสีนะคะทุกคนสีหน้าปกเนี่ยคือสีม่วงเราชอบอยู่แล้วใช่ไหมสวยมากแล้วก็ดู palette ข้างในก็คือแบบสีจึ้งมากโอ้ยแกะไม่ได้ โอเค ว้าวคือน้องเป็นแบบผลิตหนังสือแบบเลิศมากนี่อ้าวเออโอ้ตื่นเต้นตื่นเต้นแบบนี้อันนี้จะแบบมือด้วยนะคะทุกคนนี่คือชอบอะสวยมากมาเปิดกัน ว้าว คือสวยมากเลยมีเปิดแบบนี้ก็ได้นะคือสีน้องสวยมากทุกคนสวยมาก ว้าว สีน้องสวยมากนะคะทุกคนสวยมาก อันนี้จะมีแผ่นอันนี้ว้าว แบบ glitter โอ้โหดูมาเปิดหน้าต่อไปดีกว่า นี่อันนี้กันค่ะว้าวทุกคนดูสิ glitter glitter แบบ my god มากทุกคนว้าวเลิศมากอันนี้จะเป็นได้แบบว้าว คือสวยมากทุกคนสวยมากถ้าเปิดเต็มๆก็สวยแบบนี้ว้าว my god มากคริสต์มาสกีฬาสีเดี๋ยวเอทุนเราจะมาแต่งหน้าให้ดูกันนะคะ คือรสชอบมากคนคือตอนนี้เปลี่ยนยังไงเป็นชอบเดี๋ยวเราจะมารีวิวสีกันนะคะคลิปหน้า โอเคไหมบ๊ายบายเจอกันนะคะ ใครอยากรู้ว่าสีข้างในเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราจะมาลองให้คลิปหน้านะ โอเคไหมบ๊ายบายเจอกัน